สวัสดีค่ะ ฮะหายไปหลายวัน <laughs> ทุกคน หายไปหลายวันอยู่จ้า เพิ่งตื่นค่ะ อือฮึก็เหมือนเดิมวันนี้ว่างนะ มาเจอกันอีกแล้วกำลังจะใส่อันนี้นะจ๊ะ ใส่กาแฟดำเหมือนเดิม แต่วันนี้เราไม่ออกไปนั่งกระท่อมน้อยเรานะทุกคน เพราะว่า <laughs> อากาศไม่ดีเนาะ มันแดดไม่ออกแล้วก็มันครึ้มๆ เดี๋ยวขี้มูกาฉันจะมา ฉันก็เลยแบบไม่ไอ้นี่ จากคลิปที่แล้วอะไรนะ เรื่องนอนของผู้เฒ่าใช่ไหมของคุณตาคุณยายใช่ไหมเรื่องนอนเรื่องอันนี้ใช่ไหมเรื่องทำยังไงให้แบบให้หลับง่ายใช่ไหมก็นั่นแหละก็ตามที่พูดนั่นแหละค่ะ ว่าก็ทำอะไรที่มีความสุขแล้วแบบว่าเออนั่งสมาธิออกซิเจนมันจะได้เข้าไปในเซลล์สมองนะทุกคนแล้วทำให้เซลล์สมองผ่อนคลายค่ะ แล้วมันก็จะแบบว่าถ้าเราแบบมีความสุขอะสารเมลาโทนินมันก็จะหลั่ง แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทำให้เราหลับง่ายเนาะก็ไม่เครียดนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะใช้แบบ ไม่ต้องไปเครียดว่า อุ้ยจะนอนไม่หลับนู่นนั่นนี่อะไรช่วยให้นอนหลับ ทำอะไรที่มีความสุขค่ะเดี๋ยวมันก็หลับเอง ไม่หลับก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมา หรือหากิจกรรมยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องคิดเยอะ อือฮึอ๋อ อันอหย่างวะ มีคนมาคอมเมนต์ในคลิปเนาะทุกคนก็ต้องขอบคุณเขาแหละ ว่าทำส้มตำสกปรกไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่ากระแดะพูดภาษาอังกฤษคำภาษาไทยคำอะไรอย่างเงี้ย อือฮึก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เห็นแล้วก็หัวเราะนะทุกคนแบบว่า เออ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า คนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เราแบบนี้นะทุกคนว่าเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปคิดเยอะนะ เดี๋ยวเราจะนอนไม่หลับเดี๋ยวสารเมลาโทนินมันจะไม่หลั่งเนาะ <laughs> ก็คือการที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์เราคือ มันเป็นกระจกสะท้อนของตัวของคนคนนั้นเองอะทุกคนนึกออกไหม เพราะว่าคนที่เขามาวิจารณ์เราอย่างเงี้ยเขาวิจารณ์จากความรู้สึกของเขาเอง ฟังนะคะ ฟังดีๆ อันนี้ลึก เขามาวิพากษ์วิจารณ์เรา จากความรู้สึกที่เขารู้สึกข้างในของเขาเอง มันไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นตัวเขา เพราะมันเป็นภาพกระจกสะท้อนนึกออกไหมเลยบอกแม่ไปว่า อ่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ได้อะไร ไม่ได้อันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็มันเห็นตัวตนของเขาในทุกคนบอกว่าเขามาวิพากษ์วิจารณ์เรา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเรากระแดะเขารู้สึกว่าเราพูดภาษาอังกฤษคำภาษาไทยคำอยู่เมืองนอกกี่ปีแล้วทำเป็นกระแดะพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นเรื่อง simple มากเลยอะอือฮึใครๆเขาก็พูดแบบนี้ เพราะว่าเขาอยู่คนละสังคมกันเนาะเขาแบบ vibration ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกกับแม่แบบนี้เนาะแล้วสำหรับคนที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าส้มตำสกปรกไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ แล้วก็ ถ้าคุณบอกว่าทำไม่สกปรกก็มันเป็นเรื่องของคุณเนาะแต่สำหรับฉันก็คือฉันทำเอง ฉันก็กินอร่อยเอง แล้วเราก็create ของเราเองว่าเราไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยตรงนู้น เราแบบว่าทำเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าเราคิดถึงอาหารไทย เราเป็นคนไทย เราเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเราก็นั่งกินปูเสื่อจกข้าวเหนียวเราก็ใช้มือกิน หรือคุณบอกว่ามันสกปรกมันก็เรื่องของคุณเนาะมันเป็นปัญหาของคุณค่ะ คนอื่นเขาดูคลิปเขาหัวเราะเขาเมลาโทนินเขาหลั่งนี่นี่จะบอกตัวอย่างให้ฟังเมลาโทนินเขาหลั่งเขานอนหลับสบาย แต่ตัวเองเข้ามาดูมาวิพากษ์วิจารณ์มาเครียดแบบเออ เซลล์สมองของคุณนะคะมันเครียดมันแบบอย่างเงี้ยอย่างนี้นึกออกไหมคุณจะอายุสั้นของคุณเองค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้มาบอกไว้เนาะอือฮึก็วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรก็ต้องดูในของตู้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าหลายคนก็ถามมาบอกว่าอะไรวะอยากให้ทำเมนูแครอทอะไรสักอย่างหนึ่งแครอทลดน้ำหนักเพราะว่าช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่อยากจะลด3กิโลอะไรเงี้ยมีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเออซีเจทำอันนี้สิเธออะไรอย่างเงี้ยเธอทำอันนี้สิอันนี้สิอะไรอย่างเงี้ยมี2-3เมนูแต่ก็เดี๋ยวดูตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรนะทุกคน <laughs> เพราะว่าตู้เย็นยังไม่ได้ไปช้อปปิ้งค่ะเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีแล้วก็เราต้องเคลียร์แบบตู้เย็นเราให้หมดเรามีอะไรเราก็กินไปก่อนเนาะกินง่ายๆอย่าเยอะไม่ต้องเยอะหรอกชีวิตคนเราไม่ต้องอะไรมากมายเนาะอือฮึอะไรง่ายๆสบายๆอือฮึมีอะไรก็กินไป แค่กินแล้วไม่เป็นพิษกับร่างกายกินแล้วมีความสุขก็กินไปค่ะเนาะอือฮึ อันแล้วอะไรอีกวะเออคุณยายจำไหมบอกว่าอะไรเอาไม่เป็นอะไรเลยเหรอเอ้าจะเป็นอะไรอะมีแต่หัวเราะเออคนเราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็บอกว่าเขามาดูเขาเครียดของเขาเองก็เรื่องของเขาเพราะว่า who are you เนี่ยว่า who are you อะไรเงี้ยเด็ก who are you แม่คุณยายจำไหมก็บอก who are you อย่างอีกบาท <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ้าก็คุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ฉันก็ไม่ใช่ย่าฉันก็ไม่ใช่คนรู้จักก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องอธิบายเราไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วก็สิ่งที่เราทำมันยิ่งใหญ่ไม่ต้องไปอธิบายให้ใครฟังทุกคนมีเหตุผลในการกระทำทุกอย่างเสมอเนาะใช่ไหมคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านก็แค่นั้นเอง ชีวิตไม่ต้องเยอะง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆอือฮึอย่าทำตัวเป็นพิษกับคนอื่นเขาเนาะกระจกสะท้อนอะกฎแรงดึงดูดนึกออกไหมคะแล้วก็กฎแห่งกรรมกฎแรงดึงดูดใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเนาะทุกคนก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับคำของคนอื่นที่มาวิพากษ์วิจารณ์เรา ก็เรื่องของเขาอือฮึใช้ชีวิตให้มีความสุข enjoy เราชอบอะไรอยากทำอะไรแล้วก็ทุกชีวิตมีคุณค่าเราอะชีวิตเราอะมีคุณค่าค่ะ อย่าไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระหรือผู้คนไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยดูแลเราให้ดีที่สุด เรื่องคนอื่นก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง protect ตัวเองค่ะ แค่นั้นเนาะอุ๊ยยาวไปนี่กี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> ฉันว่าจะไม่พูดยาวแล้วนะทำไมมันยาวขนาดนี้ <laughs> งั้นเดี๋ยวขอไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากลดน้ำหนัก ต้องดูคลิปที่จะทำนี้นะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเราจะ challenge ตัวเองในการทำเมนูนี้ เพราะว่าเราอยากลด3กิโลนะทุกคน ลดยังไงให้แบบสุขภาพดีแล้วผิวสวยด้วยก็ เดี๋ยวมาดูกันไม่แน่ใจเหมือนกัน งั้นคลิปนี้ไปก่อนเด้อ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ง่ายๆ สบายๆเนาะ ไม่ต้องเยอะ ใครเยอะก็เรื่องของเขา เรื่องของคุณ อะไรอย่างเงี้ย ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันเย็นๆ